เพื่อจะได้บ่เสียเวลา
สวัสดีครับ
สารขึ้นมา
อีสานคืนนาป่าคืนถิ่นครับผมวันนี้
ดัง
เรา พามาแวะชมสวนกัน ปลูกได้3 ปีกับ2 เดือน อันนี้เป็น สักพยุงแล้วก็ยางนา ปลูกระยะห่างก็ประมาณเมตรครึ่งถึง2 เมตรครับ เอาไว้ปลูกไว้เป็นป่า ริมคันนา นู่นครับต้นไม้เรากำลังงามเลย ยาวไปนู่นอันนี้ข้าวก็เริ่ม ออกรวงแล้วเริ่มแก่แล้วเนี่ยข้าวอีกสักหน่อยก็คงจะได้เก็บเกี่ยว ข้าวกันแล้ว
อันนี้สวนพยุง
ที่ตั้งสวนนะครับอยู่ที่
ด้านนอก
บ้านโนนทองหลางตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่น ห่างจากตัวจังหวัดก็ประมาณ เกือบ100 กิโลพอดีครับผมเคยจับเข็มไม้อยู่ประมาณ100 โล ไอ้ส่วนที่เห็นนี่ เป็นแถวยางนาครับ ยางนาเพิ่งปลูกได้ไม่กี่เดือนเอง
ถ่าย
ประมาณเดือนกว่า
ช้าๆนะ
ปลูกได้เดือนกว่า เนี่ยแถวยางนา2 แถวผมจะกะว่าเอา2 แถวเนี้ยไว้เก็บเห็ด ระยะห่างก็ประมาณ2 เมตร 2 เมตรแล้วก็จากยางนาถึงยางนา2 เมตร จากแถวยางนาแถวนี้ มาถึงแถวพยุงก็2 เมตรเหมือนกัน ให้เขาดันคะนาเพิ่มอีก4 เมตรแล้วเพื่อปลูกยางนา2 แถว ยาวไปถึงนู่นที่เห็นไกลๆนู่นครับก็ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับนะ3 เดือนเอ้ย3 ปีกับ2 เดือน มีสักกับพยุง แล้วก็ผมทำถนนตรงกลางนี่เพิ่มขึ้นมาอีก เพิ่งปลูกทั้งกล้วยทั้งสัก ยางนาแล้วก็ว่าจะเอาผักหวานป่ากับไม้แดงมาลงเพิ่ม ปลูก อยู่ปลูกกินครับผม ปลูกไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานปลูกเพื่อ ความร่มเย็น ปลูกเพื่อความสวยงามใครใคร่ปลูกปลูกเลยครับ แนะนำครับ ตอนนี้ก็บางส่วนก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้ละ ผมปลูกป่านี่หลายชนิด โอ้ไม้ป่าไม้เศรษฐกิจเยอะ แต่ว่าเราก็ปลูก ไม่ได้หวังจะเอาไว้ตัดขายแล้วครับ ปลูกไว้ เพื่อเป็นร่มเงาเวลามานาก็จะได้อยู่มีอุโมงค์ต้นไม้กับเขาบ้าง พื้นที่ก็ไม่ได้เยอะครับผม7 ไร่ 7 ไร่กัน1 งาน7 ไร่กว่าๆยางนาปลูกใหม่ก็รอดทุกต้นครับ เราอาศัยปลูกช่วง หน้าฝน ผมปลูกนี่หลังฝนแล้วเนี่ยเดือนที่แล้วเนี่ย ก็รอด เนี่ยผมปลูกเดือนที่แล้ว1 เดือนเต็มพอดีเลย เนี่ยแถวนี้ แล้วก็แถวโน้น แล้วก็ว่าจะเอาเชื้อเห็ด ละโงกมาลง ให้ยางนาโตสักปีหนึ่งก่อน ผมก็ปลูกยางนานี่ก็ปลูกหลายร้อยต้นแล้วครับ สักตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก 300-400 ต้นแหละ ส่วนสักนี่ก็อยู่ที่ประมาณ500ต้น พยุงนี่ก็เกือบพันต้นครับ เนี่ย แล้วก็มีชิงชันกับผีเขาควาย มหาด มะพับ ทองมะลิด แล้วก็มะพับป่าก็มี สาทรก็มีมะเกลือก็มีเกิดเองบ้าง ซื้อมาปลูกบ้าง ชิงชัน มีครับมีทุกอย่าง ที่สวนป่าควรจะมี <laughs> อย่างละนิดละหน่อยแต่เน้นเราเน้นที่ พยุง สักแล้วก็ยางนาที่เน้นๆที่ปลูกเยอะกว่าเพื่อน นอกนั้นก็ประมาณสัก 10-20 ต้น100 ต้น อย่างมะลิดนี่ผมก็ปลูกไปละ100 ต้นแหละ แล้วก็ไม้แดงผักหวานป่านี่ก็จะปลูกให้ได้สักร้อยกว่าต้น พอได้แบบว่าเผื่อใคร อยากกินไข่มดแดงผักหวานป่า ก็เชิญได้ที่สวน ฟรีครับ ให้พี่น้องได้ กินฟรี ผมจะไม่มีขายครับ กะว่าไว้ให้ญาติพี่น้องไว้ อยู่ไว้กิน ครับผม โอเค เดี๋ยว ให้ดูต่อนี่ครับอุโมงค์ต้นไม้ นี่อุโมงค์ต้นไม้ ระหว่างต้นไม้เราก็ปลูกกล้วย โอ้ กล้วย
เวลามันขึ้น
พยอมก็มีครับนี่ก็พยอมนี่ กำลังโต พยุงนี่พยุงสัก นี่โตก่อนเพื่อนเลย ในน้ำเราก็มีปลาครับนี่บ่อปลา ลึกประมาณ5 เมตร 5-6 เมตรได้แล้วก็ ผมลงปลาไป 5,000 ตัว ส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนกับ ปลานิล
3 ปีกว่า
ลง3 ปีกว่าแล้ว ยังไม่ได้จับเลย ไม่ว่าคือ เราไม่อยากจับขายเนาะ เราเลี้ยงเราก็รักเพราะว่าเราให้กินอาหารตามธรรมชาติ เดี๋ยวแม่เขาก็เอาแหนแดงเอาผักบุ้งมาให้ทุกวัน ปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติปลาตัวโตมากเลยครับ แต่ไม่ได้จับกินกัน เพราะว่าที่หมู่บ้านเนี่ยอยู่ใกล้บึงอยู่แล้ว ปลาก็มีกินอยู่ตลอดซื้อเขานะ <laughs> แต่ปลาตัวเอง ไม่จับกินครับสงสาร แต่ว่าไปไว้ พวกลูกๆหลานๆมาเผื่อเขาอยากจะกินปลาในบึงเราบ้างในหนองเราบ้างแล้วก็ ให้กินได้ ไม่หวงครับ ไม่หวงเราปลูกไว้ เราทำไว้สร้างไว้เนี่ยเพื่อลูกเพื่อหลานนะ เนาะ คนเรา ตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้นอกจาก ความดี กับความชั่วสองอย่าง ที่เขาบอกว่าสี่คนหามสามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไปนี่แหละครับ สี่คนหาม สี่คนหามนี่อะไร สี่คนหามนี่ สี่คนหาม
สต็อปกด
ตามความเข้าใจของผมนะสี่คนหามนี่จะต้องประกอบด้วยธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ สามคนแห่นี่ก็คือว่า
ไตรลักษณ์ไตรลักษณ์
ศีลสมาธิและปัญญา หนึ่งคนนั่งแคร่ก็น่าจะเป็นจิต ที่อยู่นั่งแคร่อยู่ สองคนพาไปหลังจากตายแล้วก็น่าจะเป็น ความดีกับความชั่ว หรือว่าบุญกับบาปแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่รู้ถูกหรือเปล่า <laughs> เนี่ยครับว่ากันต่อเรื่องปลูกต้นไม้ ระหว่างต้นไม้ผมก็จะปลูกกล้วยเนี่ยครับอันนี้ปลูก ได้ไม่กี่เดือนครับช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานี่เอง สัก ยางนาแล้วก็กล้วยผสมกันแล้วก็จะเอา ไม้แดงผักหวานป่ามาลงเพิ่ม เดี๋ยวไว้ปีหน้าเนาะเพราะปีนี้ฝนหมดแล้ว นี่ครับ อันนี้ขนาดตรงกลางแล้วกว้าง6 เมตรนะครับเนี่ยกว้าง6 เมตรเนี่ย นู่นยาวออกไปนู่น นู่นก็ ถนนทางเข้าหมู่บ้านครับ ที่ของเราจะห่างจากหมู่บ้านก็ประมาณ สัก100 เมตรได้ น่าจะประมาณเกือบ100 เมตร ก็ถึงบ้าน หมู่บ้านละ ถึงบ้านญาติกันละ100 เมตร ก็ถือว่าไม่ไกลครับ แต่จากบ้านของ พ่อกับแม่ก็เดินออกมาก็ประมาณ200 เมตรได้ เดินออกมานานะ นี่ครับ นี่ ข้าวเรา เป็นข้าวหวานครับ ข้าวหวานแล้วก็ ผมก็เคยลงคลิปแล้วเนาะผมมาตัดใบข้าว ตัดต้นข้าวเพื่อที่จะให้ข้าวมันงอกขึ้นมาเมื่อก่อนมันไม่มีฝน หญ้ามันเยอะก็เลยต้องตัด ก็เนี่ยครับผลของการตัด ต้นข้าวออก เราก็จะได้เห็นข้าวรวงข้าวขึ้นมา ข้าวกำลังออกรวงสวยแล้วครับเนี่ย สวยงาม รั้วเราก็ล้อมรอบขอบชิดกันวัว ให้วัวเข้ามากิน ข้าวเราได้ ในนานี่ผมก็ ใช้แหนแดงครับ เอาแหนแดงมาปล่อย แล้วก็ปลานิดหน่อย ก็จะเห็นว่ามีแหนแดงหลงเหลืออยู่ มีเป็นสาหร่ายเนาะ นี่ครับ ทำตามธรรมชาติ ให้ธรรมชาติช่วยเหลือเราเนี่ย ก็ ไม่เน้นขายครับที่นี่ ข้าวก็ทำพอได้กิน คิดว่า ประมาณเหลือข้าวอยู่ประมาณ4 ไร่นี่ก็น่าจะพอกินอยู่ครับ นอกเหนือนั้นก็ปลูกป่าไป แล้วก็ผมมีโครงการว่าจะ ขุดน้ำบาดาลยังคิดอยู่ จะเจาะน้ำบาดาลดีหรือเปล่า ถ้าเกิดขุดน้ำบาดาลเนี่ยมันก็จะสามารถ ดูแลต้นไม้เราได้ด้วย แล้วก็สามารถเลี้ยงปลาในนาข้าวได้ ก็มีน้ำไว้ใช้ ที่สวน ก็ยังคิดอยู่ครับ ว่าจะเจาะดีไม่เจาะดี เดี๋ยวนั่งคิดนอนคิดดูก่อน จักรยานอากาศคิดดูก่อนครับ <laughs> นอนครับ โน่นคุณนายเดินอยู่โน่นครับ เขาก็ กำลัง ทำ ลงช่อง YouTube เอ้ยช่องอะไรนะเรียวช่วงนี้เรียวกำลังฮิต กำลังทำช่องเรียวของเขาอยู่ อ่ะ เรามา ดูของเราต่อ โอเคครับ